อืม
ยังไม่ได้เลย
กล้องแจ่มหรือคนแจ่ม
พร้อม
โอ้ยเบิ่งหน้าในเด้อสิถ่ายนะ
สบายดีพี่น้องว่าสุขุสุคนเหือกก็เหือกวะ
เบิ่งในดูเหือนี่
เป็นน้ำมุมกล้องบุหรือยังเนาะ หนาสดๆว่าซั่น
มาได้มาได้
กล้องสดๆพี่น้องเอ้ย
เจ้ายื่นกระโต้ไปเลย
อยู่ไหนเอ่ยวันนี้
พอมันทางหลัง
มีโอกาสดีพี่น้องได้มาเยี่ยมนนสว่างว่าผิด
บัวหาย
นนสว่าง
กระโตไปน้ำ บัวหายกระโตไปน้ำ
ใครเอ่ย
สบายดีพี่น้อง
ยังไง หายกระโตไปน้ำ
อันยังก่อน
เอาลูกมื้อนี้เอาลูกเข้ามานำเขาอีเมสิไปฉีดวัคซีน เอาลูกเข้ามานำแล้วก็ถิ่มลูกเขาอยู่เพื่อนเขาทันได้ไป
เอาไปบ้านก็ไม่เลย
ได้อะไรกิน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สบายดีพี่น้อง
คนมาบ่ถาพี่น้องเอ้ยสิได้
สวัสดีค่ะ
ขอกระถิ่มนั่นแหละ ไปบ่ออกนนสว่าง เออว่ะ ไปเอาอูมาให้ลูกก่อน บัดมาย่าไปแล้วไปเลยดิโอ้ย ท่านแม่นว่าแกงเกิบอันถือ ถึงนี่สิแกงเกิบน้ำหลัง กินไปสั่งว่ากับบ่เอิ้น
จับกล่องแล้วต้องกิน
กินหวานมาเด้อพี่น้อง หาหนังอยู่งามปานใด
อืม
พวกเขาสิชอบหวานสิกินอันขนมเอิง
อืม รู้ แห้งๆอ่ะไม่ชอบหวาน คนอวบๆไม่ชอบ
ให้
อืม
หวาน
ให้แบบมีมารยาทจะซื้อเพราะว่า
บะก็จีว่าพังอะไรพี่น้องเลย
ยันเอากับพ่อแห้ง
มันคือ
มึงจะปวดบ่
อืม มันยังออกสมๆจังหน่อย ว่ามันซื้อมาบ่ หมากกวาง
เบิ่งที่วันตลาดหน่อย
ร้านซื้อรถตลาดเก่าเนาะ
อืม
หวานแล้ว
โอ้ยอาก้อย
เสียดายเด้อกินเข้าไป
บริวินตาไปตลาดตะเฮงเหรอ
บอกกันที่ขี่รถมาหาผู้หญิงนะ
เขียนโควิด
ขนมอื่นกะ
ผู้หญิงนอนช่วยเจ้ากับบอกเด้อวัดนี่
นั่งกันงัดอยู่นี่ ข้างในเห็นยัง
ไม่พอหนึ่งรอบกัน เขาแล้วแล้ว
ได้แล้ว
บอกกันปรึกษากัน
สิเกขายบ่
ลักไล่เด้ กันนอน มาไปมวย
ถามเจ้ดำก่อนเลยอย่างนี้นะผู้บ่าวมาหาบ่ มีผู้บ่าว
<coughs> มาพี่น้องบ่ได้ตัว
มีผู้บ่าวใหม่บ่ ผู้เก่าของคนผู้ใหม่แล้วมาเนาะ
แม่น
ผู้บ่าวใหม่
มาบ่ได้ตัว
เจ้าก็อย่าจกไว้เด้อไอ้นั่นจับกันนะ
บ่ตัวพี่ตัวน้องนะ
แต่ยังบ่ทัน แต่ยังบ่ทัน
อืม
ว่าสิ
แต่ยังบ่ทันว่าสิเอาหรือบ่เอา
ตกลง
เป็นอะไร เป็นยังพันว่าอยู่ว่าทอด
ยังเจ็บ
ยังตัดสินใจเพิ่นได้พี่น้อง
ยังเจ็บยังเจ็บแผลอยู่บ่แผลยังบ่ทันหุบ
คนดำใจก็ดำได้พี่น้อง่
แน แผลบ่ทันหุบ แผลยังกว้าง
แพ้นี่โอ้ยมันหายากพี่น้องเอ้ย
ไปหายากบ่
อืม คนก็ดำใจก็ดำ
มันดำคือใจเลยเนาะคนกัน
เอ้ย
คน
ตาเกลียดบ่กิน
ให้มันคือกันเลยเนาะ ตามเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
ยังพันตกลงพี่น้องเอ้ยตกลงพันได้
ผู้หญิงถ้าได้ อันนั้นคือ <laughs> เนาะ
เจ็บแล้วมันก็จะจำหั้นนะพี่
เจ็บเลย
เจ็บแล้วมันอยากจำเลย
น้อง อืม
น่ากำลังจะไป
แบบว่า บ่ปากเนาะ
บ่ปา
บ่ปาก
บอกน้ำเจ้าแต่อยู่ในใจ
อืม
เว้า
อืม
ไป
แบบเฮ็ด
ว่าเที่ยง
ผู้วางก็อยากคือแบบว่าคือสิได้คือสิได้นะเนาะแบบ
อืม
ยิง
คือเห็นเฮาเว้านำเขาเจ้าก็ยังดีใจอยู่นะแต่ว่าในใจเฮาจักส่ำใดเนาะ
อืม
อะไรหรือ
อืม แล้วแต่เจ้าสิตัดสินใจเจ้ดำเอ้ย บ่มีไผบังคับเจ้าได้
บ่มีใครบังคับ
อืม
ขึ้นอยู่กับเราเองอันนี้
อืม ขึ้นอยู่กับเจ้า
เอื้อน้องบ่เกี่ยว
ผมเหมือนมัน
อืม ขึ้นกับใจเจ้าเองไผ
มาท่าตอนนี้มัน
จงสิว่า อยากให้กลับก็เจ้าบ่กลับก็แล้วแต่เจ้าเนาะ
อืม
ประมาณนี้ก็ดำ
อืมขึ้นกับเจ้า
อืมเอาเท้า
ของเงินนี่มันเว้ากันบ่ได้พี่น้องเอ้ย เฮาสิว่าโอ๊ยกลับโลดก็บ่ได้เนาะปะโลดก็บ่ได้เนาะ
มันบังคับกันบ่ได้ได้พี่น้องอันนี้
เพราะเราเป็นคนพ่อเราเป็นคน
มัน
อืม
ตัดสินใจเอง
เป็นความ มันเป็น ของคนสองคน
อืมของคนสองคนเรื่องของคนสองคน
เฮาสิไปหามสิไปอยู่ไปแหย่สิไป
อืม ก็
บ้าบอยยังว่า
บอกให้เลิกสิไปบอกบ่ให้เอาบ่ได้
อืม
อืม
แม่นท่านบอกว่าต้องเอาเด้อก็บ่ได้นะ
อืม
บ่
มันขึ้นกับใจของเราเอง
เขาสิอยู่ในใดกับเรื่องของเขา ก็จะไป เขา
อืมแม่นบ่ เก่า <laughs> เนาะ
ว่าเดี๋ยววันเนี้ย
มีแต่เฮาก็มีถ่ายคลิปถามข่าวลาวซื่อๆพี่น้องเอ้ยให้กำลังใจลาวซื่อๆสิเป็นจังไดก็เนาะ
แม่นแต่ว่าเนาะพี่น้อง อืม อืม
สู้จังไดก็สู้คนเฮา
นั่นแหละก็สู
อืม้
เอาเพิ่มแบบ
นอกจากอันยังบ่ตายเลยสู้คันตายแล้วแม่นเบิดไป
อืม มาหาเฮาก็เว้านำบ่ได้หายได้เครียด
อืม อืม หากเรื่องกลับหรือบ่นี่ยังบ่ฮู
เอ้ อเรื่องว่าสิคืนบ่ก็ยังว่าบ่ให้คำตอบ
อืม อืม ไปเรื่อยๆ
อืม
โอ้โห
เป็นเฮาเพราะว่าบ่คืน FC ก็สิว่าเนาะ
บัด บัด
อืม
เว้าต่อไปมื้อหน้าว่าเพิ่นกองตาบ่เห็นเนาะ
อืม
แม่แล้วก็บ่ขึ้นแล้วก็เพิ่นบัดอีก
อุ้ย
พอ2-3เดือนหรือ2-3มื้อเพราะว่าเอากันแล้วผัด
อืม
มันสิอันนั้นอีกเนาะมีแต่
อืม
มันจะเบิ่งๆไปพี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็มีแต่ว่าตัดสินใจเพิ่นได้เท่านั้น
อืม อืม ยังบ่ให้คำตอบ
9 6 4 5 4 5
มีแต่ใช้เวลาเนาะ
เมื่อได้ตัดสินใจได้ FC สิเห็นดอกพี่น้อง
อืม
โอ้มีแต่ขี้ไก่
ก็มาแต่บ้าน มาแต่บ้าน
พ่อใหญ่ขี้โผพี่น้องพ่อใหญ่พาหึไปละ เอ้า
หันดากใส่ไวๆ
หันดากใส่ไวๆ
สบาย
โว้ย
ตัวใหญ่ขี้โผ
อืม
อะไรหรือ
มีแต่คนในท้องนะ
แปดสาม
แผลสามแผลสามบอกจะเถื่อ
คนละหัน
อืมกินนะแม่บ่ะ
ยังก็
ถ้าหลุดจากแก้ได้กินขนมอื่น
เหลือแต่
ไข่อะไรไม่ได้จำ
ปลามันไข่มัน
บริจำมันอันยังก่อนน้ำจิ้มมันว่าหรือยัง
ใบเตย
กินได้ไข่มัน
ใบเตยครีมมันเนาะ
อืม
ยังบ่แล้วบ่ เออเขาจะยังพันนั้นแล้วมีแต่ผักกันนะเจ้ะ
ตีบ่ได้ ลงไปตีมันดูมัน
มันดอกหมองมันดำ
นั่งรอพี่น้องเอ้ยทางในน้ำเขาเจ้าเฮ็ดเวียกยังบ่ทันแล้วเฮาก็นั่งลิ้นนั่งลมกัน
จะปอนห่อนแต่บ่
ยังเครียดอยู่นะคนออกมาบ่ส่วน
คำลงไปปากกา
เอาบ่ประกอบ ฮะ
เอา
ใจเมืองนังเย็นจะคอน
เศร้ายัง
บ่เจ็บ ยัง เพิ่นสิเตรียมไปฉีดวัคซีนพี่น้องเพิ่นเป็นอันนั้นเพิ่นก็สิไปฉีดวัคซีนบ้าบ่วะเศร้าก็ต้องไป
ไปลองเบิ้งค่ะเขาสีให้
ฉีดมันก็บ่มีผลดอก
มันอยากเศร้าแล้ว
อยากเศร้า
มันลายมือ
อีหยังเคยจากเศร้านะ
ปจร
พี่น้องเพศยิงพี่น้อ
พี่น้องเอ้ย
เพศยิง
งอันมายิงมาหา ว่าหยังจีดำ เจ้าบ่ได้ไปซักบ่วัคซีนน่ะ
เอา บ่พันมีชื่อ
ก็มีในเจ้านะ
ตามวัคซีนพี่น้องเอ้ยมาแต่รุ่นแต่ละรุ่นต้องเอิ้นชื่อว่าแบบว่าเพื่อความเป็นระเบียบคัน
ต้องเอื้อชื่อไป
รู้ไหมว่ามันก็สิบ่แล้วแบบ
บ่แล้วแล้วเห็นบ่จุโกนนี่ดิ
ตามวัคซีนต้องเอิ้นไปตามลำดับพี่น้อง
เบิ่งน้ำเบิ่งน้ำ
จุโกนนี่ก็ยังบ่แล้วฮะมันหลาย
พาไปซักเด้อเจ้าเด้อ
เออซักอยาก
คือตาติ่งว่าไปยังซักพอแล้วเมียว่าซั่น
ของนอนน้ำกัน
นอนนำกันคันซักเมียได้ใส่แล้วผัวบ่แล้วอันน้ำยาบ่ไหลย้อนเราน้ำยามันไปหนาเรื่อยๆแล้ว ก็ไอ้พูดว่านี่
ซัก
อัน
ใช่บ่
เขาเมียนตังเมียนตังเมียนเต้นนี่สันเข้ามา
อืม
อันซักผัว
ว่าคือเฮาบ่มีผัวบ่ซักก็ได้แต่ว่าเฮ้ย
บ่ได้แล้วเจ้าแห่งซักแล้วบ่มีผัวดันให้
อ้าวบ่มีผัวได้ก็เฮาอยู่โตคนเดียวตื่นมาอยู่กับงัวกับหม้อ
ยา ต้องไปซัก อัน
แนวนั้นบ่
เพิ่นว่าเป็นได้ซักจอห์นสันไอ้ติ่งว่าโอ้มันดันขึ้นเรื่อยๆเพิ่นว่าเว้าไทเนื้อเนาะ ซักผัวแล้วเมียว่าซั่น
อืม
ผัวดันขึ้นบาดเดียวมันแล้วซั่นอันยามันไปซึมซับเองซะบ่เพิ่นว่า จื้อแน่บ่จื้อแน่
อ๋อ
อ้าวแสดงว่าคันซักเมียก็ต้องแล้วผัวบ่ได้ว่าซั่นน้ำยาบ่ไหลย้อนว่าซั่นบ่ไหลกลับว่าซั่นมันต้องไปหนาว่าซั่น
เออ
จะสร้างแล้วใช่
อู้เว้าอะนะ อัน ไอ้พูดแล้วว่าอู้ข่อยนั้นยังบวมอยู่ว่าซั่น
อืม
นั่นแหละเจ้าบ่ดันว่าซั่น
นำเรือหักเด้อ
อะไรก็เองว่าเจ้าพาไปดันด้วยพูดว่า
มีนาการบ่ดันอีก
ซักตัวอื่นมันบ่ดันว่าซั่นจอนสันนี่ดันได้ว่าซั่น เจ้าบ่ได้เงินบ่ได้เงินบ่ฮู้คอยดันอย่างเดียวแล้วว่า ไอ้พูดนะโอ้คอยบ่ได้ว่าซั่นคอยลอยว่าซั่นนี่บวมแข้งบวมขาแล้วเจ้าบ่ดันแล้ว
บริดันเมียเขาลอยมีแต่ลอยที่ยา
โอ้ยจังแม่นสัตว์ไอ้ติ่ง
พัดอีแม่เพิ่นบอกอันนั้นไหน
บ่เราบ่ได้เมื่อยบ่เราแข็งแรงเด้อ
บอก อ้าวมันก็เหิดลาพันลูกเคยแบบว่า บ่จักปวดหัวบ่จักถือขี้ไข่
แล้วคนนั้นไข่
เออ
ก็แม่นแหละ
พัดอีแม่พันบ่ได้เป็นอีหยัง
แล้วคือแข็งแรงแท้เนาะ
เงิดลาวยังวะ
คนมีโรคประจำตัวนะสิเมื่อย
อีแม่นี่เตรียมเข้ามาซักนี่นะ
มันอันนั้น
อืม
บ่ได้ต้องตัด
บุ
มีแต่เราอยากนอนเท่านั้น
เท่านั้นแหละ
อืม
ทั้งหัวใจทั้งกระเพาะทั้งเบาหวานทั้งความดันอู้อีแม่น่ะ
สักยาน่ะ
เป็นห่วงเราอยู่เราสิไปซักยาให้เดี๋ยวนี้นะ อุกอ่างอยู่พี่น้องเอ้ย
สิไปมื้อนี้
มันมีโรคประจำตัวนะ
ถ่ายอีพอแล้วนี่แหละ10 โมงบ้านเฮาน่ะ
10 โมงเกิน
นี่เด้นางนี่เพิ่นก็เตรียมมีซื้อน้องข้าวอีก สิไป
แม่มีโรคประจำตัวบ่
ซักมันแล้วก็ไปดันให้ผัว
เขาให้ซักแต่กลุ่มเสี่ยงมันมีโรคประจำตัวบ่
ว่า สิไปดันให้เพราะว่าเป็นอะไรหน้ามันไปหนากันยังว่าสิไปดันหนาดำคืนสิเป็นเนาะ
หมดตัวหลัง
ยองควรไกลอีก เจ้าก็เอา ทอดจังได้มันก็บ่ออก
ทางนี่ ดำ ดำกับเมนนี่
บายดีบาลุง
หนูน้อย หนูน้อย
หน่อยเอ้ยบัดนี้ปลาลูกแม่ลูก
สวัสดีป้าลุงเนี่ยลูก โอ้ย
อ้าวถอดจังใดมันก็บ่ออก
ลูกสาวหล่าอัน
เดือดกับตาทิ่ม
แม่ติงบอกหรือแม่ตอด
ลูกสาวหล่าน้องสาวหลาอันนี้นะ
ต่อต่อต่อ
ลูกน้องสาวหลาอันนี้นะป้า
เป็นไง วะน้องสลา
แม่จริงค่ะเออแม่ตัวเองน่ะต่อต่อต่อ
โอ้ตัดออกโอ้
บัดแม่ตัวเองนั่น
ป้า
มีตัด
เด้
ตอด
ปีบายังติดบ่ได้
อดันน้องสลาแม่จริง
บัดเอิ้นแม่ตัวเองนี่จ้ะ
ตัดบ่ได้
ต่อ
ตัดปีบายังตัดบ่ได้
ตอดซื่อๆนั่นแหละมันเคยอยู่นำ
คนเซ็กซี่ปีบาหรือบ่
ต่อแต่แต่ต่อแต่ต่อต่อ คุณน้องหัวแหละ
<laughs>
ประเทศยังลอย
โถเจดำงามกว่าอันข่อยเลยเด้อพี่น้องเด้อ
งามบ่อุ้ยคือบ่มีขาเหยาะไหนบ่
โอ้ย
เล่นโทรศัพท์คือสี
เจ้าสิได้ผัวอีกเลยเจดำ คันข่อยเป็นมาห้างข่อยบ่ได้ผัวดอกเจ้ายังสิได้อยู่
แม่
พี่น้องเบิ่งกะคักเด้อ
โอ้ยสมพรปากเด้อพี่น้อง
หน้าพุ่นน่ะนะขาวเว้ยขาวจะสิปวดหน้าเต็ง
ดิ้นจังไดมันก็บ่ออก
จังซี่ไงผู้ชายมันกลับมาหาน่ะ
เลยมีภาษาแชทมาโอ้
ต้องขอบคุณสบู่บ่
ไอ้ชาวคนปีบายังกอด
อย่างนี้ปล่อยให้หน้าดำเป็นยังไงมันถึงจะไม่กลับมา
ต้องขอบคุณสบู่หลายๆ
เอามาให้ใส่เดี๋ยวตีแหละใช้แบบใด
ปันบ่ได้
อ้าว
ของมันมีจำกัด
ของมันมีจำกัด
พอสิให้อันมัดใจผัวไว้อีกนี่นะ
ต้องขอบคุณแม่และล่ะที่ผากสบู่หนาขาวมาให้
โอ้ สัมพอ
เพิ่นมีของดี
เพิ่นมีของดีพี่น้อง
ก่อน250
โอ้
จะ
คุณน่ะ ได้
ปวดมือ
ทั้งราคาก็อยากสลบนะบ่เคยใส่ของมีค่าปานนั้นเด้อ
ก่อน250แม่ผากมาให้
แบนเน็ต มีแต่แบนเน็ตก่อน 15,000 13,000กำลังหนาคุณโนน
หัวใจ สั่น
สีสมค่ะ
เงินคือหลายแท้
ใช่ค่ะ ใส่แต่ได้แต่ได้มาเลยพี่น้องเอ้ย เจ้าต้องเอางามขึ้นกว่านี้เด้อ ยินบ่
แม่
เจ้าต้องเอางามเลอะเลอะ perfect เจ้าต้องอบผิวบัดนี้แข้งขาต้นโตแซ็กใส่เซ็กซี่บัดนี้ ต้องห่วง
บ่เซ็กซี่กะ
ผู้ชายมันสิตามมาเป็นเซเป็นเซบัดนี้นะ
เลือกได้เนาะบาดนี้
เลือกได้
ขนาดนั้นใส่แต่สบู่ก็ยังน้ำก้นนั่นจนหมอปลาเลย
<laughs> ก็ไปเห็นปะนันเถอะ
ไปเซ็กซี่มาละป้าเท่า
ยันกระรับมือหอยฉอกันอยู่ <laughs> ว่ากันไปพี่น้องเอ้ย
ที่แขนเสือนะ
สัมผัสเจดำพี่น้องเอ้ย
บ่ได้เบิ่งแขนเสือตัวเองซุ
สู้ๆเจดำเอ้ยบ่ต้องคิดหยังหลาย
โอ้บ่ได้คิดได้
กำลังใจมีเยอะ
กำลังใจน่ะมีหลาย
กำลังใจมีเยอะบ่ต้องห่วง เอาเป็นว่ายังบ่ให้คำตอบนะพี่น้องเนาะรอเฮาก็รอติดตามตลอดรุ่นอยู่
ยังบ่ให้คำตอบพี่น้องเอ้ย
เอาใจสวยเจดำอยู่ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิตัดสินใจแนวใดก็เคารพการตัดสินใจของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
ยังบ่ตัดสินใจตอนนี้
เฮาได้แต่รอดูแล้วก็ให้กำลังใจกันไป
No.
บ๊ายบาย